สาเดจาบุรมุนกาลากุนผ่านเที่ยวเราพาโลกเกียวจังใส่ซอยไปทำ กุมารวันสุดเสียงเราพาลูกเกียวจังเอาซอยไป โตไป เพราะว่าสถาตั้งหลายมุนมากไหลลำปากไปหา ไปนิมนต์ตนเราพาลูกมาเทศนา เราพาลูกจังใส่ซอยปันพ่อแม่ออกจังเบาใส่ก็ผู้สถามวงเสามวงใจ เราพาลูกใจมาเทศนาธรรมใส่ซอยต่อไปอีกหน่อยมันบ่โปหลาย สถาตั้งหลายเฮตั้งไปในเลไปนอกจงเฮยงสองสองมาตัน เสือใจบ้านกูเจ้ากูเรินเจ้ายิงใจ สถาหลายนำมากำมาการหากเรื่องใจ ตั้งไปในเลไปนอกรุ่งเรื่องออกหลายคำเมืองด้วยน้ำเมืองใหญ่เราพาลูกจากไป เอาถุงปลาขี้โดดขี้ยังโดดไปไว้ ลงบัดไปยามจอดยามล่ารอดวีลา ทงตินปลาทงหอยกึ่งกังหองเสียงไป ลืมขู่ใบสีปอกเลียนใบปอกสีรอ เสียงโดดรอติดรองลืมสร้างจอนั้นมา เราพาโลใจไปไปรอดเราพาลูกรอดมาเพียว สถาตั้งหลายมนหมู่อดใจสู่ฟังไป วันเมืองลุยนี่นามนหมู่มังคนอยู่เรือนฟัง เหรียญเผาพังยาเหยือกมังคนเกือกเต่าไป บ้านเมืองไปเย็ดเย็ดบ้านเมืองเจียดคนขึ้น สถาตั้งหลายมนหมาวันตั้งหากปังลัง ลังเรือนยังขับจันลังเรือนเขียนหลายนำสถานำลายหมาเงินคำหากหลายเรื่อง เงินคำมีลายหมากโดดกาออกเตรียมทุน หมู่ใจยิ่งน้อยใหญ่หุ่มใจดู